โอเค เราจะมา recap เพลง ฟ้ารักพ่อกัน ที่จริงทุกคนได้ยินมาเยอะแล้วล่ะเพลงนี้นะแต่ว่าเวอร์ชันนี้เราคิดว่ายังน้อยคนที่แบบจะได้ฟังเพราะว่ามันมีคนฟังไป 400,000 คน คุณอาจจะไม่ใช่หนึ่งในนั้นก็ได้ ฟ้ารักพ่อในเพลงนี้นะครับเขาในคลิปนี้เนาะ โอเค ฟ้ารักพ่อในคลิปนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ไปร้องกับพี่ซีศิวัฒน์นะครับในรายการ Sing With Me ร้องกับซีชื่อเพลงว่าฟ้ารักพ่อด้วย badmixy จ้าไป ทำไมดนตรีไม่มานะเสียงใครเสียงพี่ซีพี่ซีขึ้นมาคือสูงมากปกติแล้วพี่ซีจะไม่ใช่คนที่ร้องเสียงสูงขนาดนี้แต่ด้วยความที่ badmixy เขาแบบว่า เขาแบบ ทำมาตรฐานไว้ประมาณเนี้ยพี่ซีก็เลยอาจจะต้องแบบดันตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ทำได้ดีแล้วก็ charisma ของพี่ซีตั้งแต่ตอนที่ ขึ้นเพลงมานี่คือถือว่าน่าสนใจเพราะดูออร่าจับมากๆเลย
Sugar daddy, ooh, no, no, no. Sugar daddy, ooh, no, no, no. Sugar daddy, ooh.
คือเขาทำแบบว่าเป็น full band มากๆ คือ badmixy กับพี่ซีในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ joy มากๆ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ซีดูแบบ relax แล้วก็เป็นกันเอง คือพี่ซีเป็นคนหนึ่งที่มองดูแล้วเป็นนักแสดงที่มีความสามารถเยอะมากๆ อันที่หนึ่งคือเป็นนักแสดงที่เก่งเลยล่ะ เก่งมากๆ อันที่สองเป็นพิธีกรก็เก่งมาก และอันที่สามคือสิ่งที่เขาชอบอยู่มากๆ แล้วคือเราจะเห็นบ่อยมากเวลาที่เขาไปออกรายการอะไรก็ตามเขาจะชอบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ร้องได้ดีมากๆด้วย คราวนี้พอมาจับคู่กับ badmixy แล้วมา featuring กันในเพลงฟ้ารักพ่อ ต้องบอกก่อนว่าเพลงฟ้ารักพ่อเนี่ยมันถูก set up โดยมุมมองของสาวประเภท2ที่ มีจินตนาการเกี่ยวกับความฝันว่าเฮ้ยฉันมี sugar daddy อยู่อะไรเงี้ยแล้วพี่ซีก็จอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราถือว่าเป็นการแบบเป็นการเล่าเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเล่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะที่แบบstraight guy จะมาแบบว่าเล่าผ่านมุมมองที่เป็น LGBT ขนาดนี้เราทำได้ดีมากเลยดีมากจนเราเชื่อเลยว่าเฮ้ยพี่ซีถ้าเกิดมี ละครสักเรื่องนะถ้าเขาเล่นเป็น LGBT เขาน่าจะเล่นได้แบบปังเลย ไป พี่ซีแบบยิ้มเยอะมากน่าจะสนุกแก
เงินทองมันเป็นของนอกกายของใจในมอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
อย่างหนึ่งที่ badmixy ทำได้ดีในตรงนี้คือพอขึ้นเพลงมาแล้วอ่ะเขาสามารถแบบว่า เขายิงส่งเราอ่ะเข้าไปสู่การจอยกับเพลงของเขาได้เลยในวินาทีนั้นน่ะคุณมันยากมากนะเพราะว่าตอนที่ขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะแทบจะไม่มีดนตรีอะไรเลยใช่ไหมแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เขาอ่ะเข้าสู่การนำเข้าเพลงแล้วแบบพร้อมจะจอยได้ทันทีอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ยากและ badmixy ทำได้สมบูรณ์แบบมากคือไม่ค้านสายตาเลยสิ่งที่แสดงออกมามันเห็นได้ชัดตรงที่สายตาท่าทางแล้วก็บรรยากาศของคนรอบข้างมันสนุกมากๆจริงๆไปดูกันต่อว่าพี่ซีจะเอายังไงกับเพลงนี้
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่ได้
โอ้จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ซีเขาแบบว่าร้องประสานขึ้นมาใช่ไหมจังหวะที่เขาร้องประสานคุณคือโทนเดียวกับ badmixy ซึ่งมันยาก badmixy ร้องเพลงแบบสูงมากเขาร้องคีย์เดียวกับที่คนเสียงสูงอ่ะร้องกันอ่ะมันเป็นโทนที่สูงมากอ่ะสำหรับคนทั่วไปนะเออแล้วพี่ซีแบบว่าเมื่อกี้ก็คือร้องประสานได้ดีได้เนียนกริปเราคิดว่าเป็นคนคนเดียวกันด้วยซ้ำ
แบบนี้รักจะตาย ออกจากมันยังไงไม่ได้
โอเค คราวนี้ดนตรีมันส่งมาก จังหวะเมื่อกี้คือจังหวะที่แบบ boost ความสนุกมากขึ้น แล้วพอส่งไปท่อนฮุกแรก แน่นอนการที่จะเอาบรรยากาศให้มันอยู่ในท่อนฮุกแรกอ่ะ มันก็ โอเคมันเป็นไปได้ง่ายไหม มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่า จบจากฮุกแรกแล้วจะยังไง มาตรงท่อนที่2แล้วเขายังจะโฮความสนุกได้อีกไหม เดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูกัน แต่ว่าเขาดูก่อนว่าฮุกแรกพี่ซีกับ badmixy ทำไว้ประมาณไหน อุ้ยพี่ซี
จริงไหมในโลกที่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟังหน่อยในก็ชีวิตผู้ชายพอได้ฟังได้ไหมอยากได้รับแค่ไปนะคะแค่ดูฟ้ารัก
จะบอกว่าพี่ซีปล่อยสุดนะ เพราะว่าอะไรมันเสียงสูงมาก มันเสียงสูงแบบ มันเสียงสูงในคีย์ผู้ชายที่ร้องยากแล้วพี่ซีเอาอยู่คือมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายหลายคนสามารถร้องเสียงสูงๆได้เนาะอันที่หนึ่งเลยคือเขาฝึกมาเยอะมาก อันที่สองคือเขาเค้นออกมาได้เยอะมาก และอันที่สามคือเขาสนุกและ enjoy กับมันมากๆ เขาเลยทำได้ คือสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ของความเป็นมนุษย์เนาะคือมันจะมีหลายครั้งที่ถ้าเกิดว่าเราแบบ energy มันมากพอหรือว่าแรงส่งมันมากพอมันก็จะทำให้สิ่งที่เราทำได้ยากกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันคือพี่เสีย ร้องเสียงสูงได้แหละ เราเคยเห็นมาหลายคลิปแต่สูงในแบบที่ maintain ออกมาให้แบบว่าทั้งเพลงขนาดเนี้ย มันน่าจะทำได้ยากและน่าจะเหนื่อยมากแต่พี่ซีดู joy มากและทำได้ง่ายไปเลยเอออันนี้มหัศจรรย์มากสำหรับซีศิวัฒน์นะครับ สูงมาก
ใจพอ รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยาก
แล้วแบบ
ขอให้พ่อที่ฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆก็ไม่ใช่พอซื้อให้ฟ้าได้ได้ไหมและอยากได้คอนโดไม่ได้แค่นะแค่นะฟ้ารักพ่อ
คืออย่างหนึ่งที่ badmixy ทำได้แล้วเราประทับใจคือ badmixy อาจจะเป็นคนที่อ้าปากแล้วแบบลูบปากคือด้วยความที่สาวประเภท2อ่ะเขาจะมีพื้นฐานของการโชว์อยู่แล้วพื้นฐานของการแบบว่าสื่อสารในรูปแบบของอาจจะมี drag บ้างหรืออาจจะมีเขาเรียกว่า อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าแบบ มันล้นล้นนิดนิดบ้างอะไรเงี้ยซึ่งดีนะเพราะว่าอะไร badmixy อ่ะใช้วิธีการอ้าปากเพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นโชว์จริงๆอ้าปากแบบกว้างมากๆอ่ะทำให้เขาสามารถเก็บคำได้ครบแล้วที่ยากไปกว่านั้นคือบางครั้งการอ้าปากกว้างมากๆถ้าเราอ้าปากกว้างจนเกินไปอ่ะมันจะทำให้เสียงมันล้นไมค์ออกมาใช่ไหมแต่ badmixy อ่ะทำได้ดีควบคุมอุณหภูมิได้ดีควบคุมการร้องได้ดีแล้วที่สำคัญคือสื่อสารไปแล้วอ่ะภาพชัดตลอดเวลา นี่คือ badmixy เราคิดว่าหาคนจับตัวหาตัวจับ badmixy ได้ยากในยุคนี้เลย เพราะว่า อันที่หนึ่งคือทักษะสูงทักษะแม่นยำโน้ตก็แม่นยำจังหวะลมหายใจก็ดีคือเพลงของ badmixy จะเป็นเพลงที่แบบว่าลมหายใจสั้นๆต่อๆกันแบบนานๆแล้วเสียงสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแรง support ไม่ดีลมไม่ดีนี่คือเอาไม่ไหวแล้ว badmixy ทำได้ดีมากเราชอบมากตรงนี้ อู้ดูแต่ละโน้ต
No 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 my darling S P Y Y Y ฟ้าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจัง
อันนี้ก็แบบ
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส หนูชอบ
คือพี่ซีเหมือนกับพอแรปไปแล้วเขินไปอ่ะคือจังหวะเมื่อกี้แกปล่อยจอยสุดไงแล้วพอแกลืมเหมือนกับแกลืมไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องมาแรปนะแล้วพอแรปแกก็ดูเคอะเขินนิดนึงแล้วว่าก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่ง ในโชว์ในเพลงนี้แล้วเราถือว่าตรงเนี้ยเราโอเคเราไม่ติดอะไรถือว่าบรรยากาศมันพาไปอะไรเงี้ยแล้วพี่ซีร้องเสียงสูงมากในตอนแรกๆทั้งตอนท่อน A ท่อน B ท่อนฮุกอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งที่เขาจะต้องแบบว่ามันร้องแบบเป็น mouth tone อ่ะเขาแบบ <laughs> มีหน้าเหวอนิดนึงแต่ก็โอเคเราถือว่าเราให้อภัยได้
โอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกอร์ดอนแรมซี่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็น
<laughs> ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์พี่ซีสื่อสารแบบแอบเขินอ่ะเอออันนี้ฮาจอยๆนะทุกคน อู้
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่ได้
เห็นไหมว่าตอนที่เขาถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ตรงเนี้ยมันใช้ เขาเรียกอะไรใช้วิธีการร้องคนละแบบกันถึงแม้ว่าป้าจะแก่เป็นการพุ่งเสียงออกไปข้างหน้าแต่ เป็นการสูบกลับเข้าไปข้างใน แล้วช่วงจังหวะรอยต่อของ badmixy อ่ะมันสั้นนิดเดียวอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ พลิ้วนะคือเขาอาจจะร้องแบบนี้มานานจนทำให้การร้องแบบนี้ของเขาอ่ะง่ายไปเลยแต่ในทางกลับกันคือถ้าเป็นคนแบบทั่วๆไปอย่างเราคนที่ชอบฟังเพลงคนที่ชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยมาร้องให้สลับกันระหว่างจังหวะ พ่นลมกับจังหวะสูบลมเนี่ยเราทำไม่ได้ในทันทีต้องฝึกก่อนสักระยะหนึ่งแต่ badmixy กลายเป็นเรื่องง่ายได้สำหรับเธอไปเลยเธอแบบ สื่อสารได้ดีแล้วสายตาสีหน้าความ joy โอ้สนุกมากเพลงนี้สนุกจริงๆ
แต่แบบนี้น่ารักจะตาย
เสน่ห์แบบล้นเหลือมาก badmixy
จะยังไม่มีเธอ มาชอบแค่ หมดใจแล้วจะไป พอ
พี่ซีกลับมาแล้ว
จริงไม่ได้หลอกอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยในบัญชีไม่พอใช้
นู่น
ในฟ้าได้ไหม อยากได้รถคันใหม่นะคะ
คือจังหวะที่เงินในบัญชีไม่พอใช้ตรงเนี้ยพี่ซีอ่ะจะร้องอ้าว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 ตรงนี้ คือมันเป็น skill ที่น่าสนใจคือ มันยากถ้าเกิดพ่นออกมาไม่แม่นหรือแรงไม่เท่ากันตลอดเวลานะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราทำใช่ไหมก็แรงไม่ดีแรงไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ของพี่เสียแรงเท่าเท่ากันทุกครั้งที่แบบอ้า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 โน้ตเท่าแรงเท่าอันนี้คือดีถือว่าพี่ซีเนี่ยคือเป็นคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกอะไรนะ support แล้วก็เขาสร้างไว้ในเพลงได้เก่ง ถือว่าเก่งมากแล้วเราสนุกมากกับการที่แบบเขามีลูกแซวลูกแบบลูกแซมลูกแซวลูก support อะไรเงี้ยสนุกและอีกที่สำคัญคือ badmixy ก็คือ joy ตอนของเพลงจริงอันนี้คือแบบแรงแรงนางยังไม่ตกเลยนะ2 นาทีกว่าแล้ว
หมดใจแล้วจะไปพอรักจริงไม่ได้หลอกอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าได้ได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
เราชอบมากเลยนะตรงที่แบบว่าเลยอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมันเป็นการแบบเน้นคำโดยคำที่ต่างกันนึกออกปะเน้นเขาเรียกว่าอะไรเน้น beat โดยคำที่ต่างกันแต่ให้จินตนาการที่ต่อเนื่องกันโดยที่แบบไม่สะดุดถึงแม้ว่าจังหวะเพลงมันจะทำให้รู้สึกสะดุดแต่เราไม่สะดุดเพราะเรารู้สึกว่าจังหวะนี้คือถูกต้องนึกออกไหมหลายๆครั้งอ่ะการทำเพลงออกไปแล้วทำให้คนแบบสะดุดหูทำให้คนจำได้อ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทำให้เพลงมัน smooth นะแต่การทำให้เพลงไม่เรียบจนเกินไปอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คนฟังเพลงของคุณแล้วมันติดหูเหมือนกันซึ่ง badmixy ก็ทำได้ดีแล้วเราก็ยังหาจุดที่จะไปติ ไม่ได้เลย เพราะนางเก่งจริง
และด้วยหัวใจ
ๆ โอ้ช่วงแบบ
ให้ด้วยทั้งกายอยากขอบคุณเธอที่นำฟ้ามาเจอพ่อ
สนุกมาก เมื่อกี้คือพี่ซีเขิน คือเอาจริงๆ เสน่ห์ในการ perform ของ badmixy อ่ะทำให้ผู้ชายคนนึงเขินได้อ่ะ เมื่อกี้เขินแบบยิ้มแบบหน้าแดงเลยนะ เราว่านางเก่งอ่ะ
คนที่แสนดีแค่พ่อคนนี้ จะเป็นได้ดี
อู้ อี สูงมาก คือเป็นการไล่แบบ เป็นการ ไล่โทนขึ้นไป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 ใช่ไหม แล้วคนหนึ่งอ่ะร้องเนื้อเพลงอีกคนหนึ่ง improvise ขึ้นไป แล้วมันดูแบบ ไม่ด้อยไปกว่ากันเลยอ่ะ เนื้อก็ดี improvise ก็ดี อู้เพลิน เพลินแบบเพลินมาก ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้นะ เธอ ตอนนี้ 250,000 วิวอะไปเพิ่มเหอะ เพลงนี้ ไม่ใช่เพลงนี้ คลิปนี้ควรจะ mass เพราะว่าอะไร มันแบบ fulfill อะไรหลาย ๆ อย่าง เปิดระหว่างวัน เปิดระหว่างช่วงสงกรานต์ก็ได้เต้นแบบฟ้ารักพ่อให้ยับเลย แล้วเปิดคลิปนี้นะ คือแบบ เนี่ยดี
แม้ฉันแค่เธอได้หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อชี้ฟ้าหน่อย
เออ ยั่วๆบดๆอุ้ยสายตาคือแบบ อยากให้ไปดูสายตา badmixy เมื่อกี้อะคือสายตาแบบ คือแบบยั่วแบบชิงอย่างเงี้ย ดีโคตรดีเลย
ในบัญชีไม่พอเธอ
โอ้เสียงพี่ซีคือแบบแยกแทบไม่ออกกับ badmixy
ไม่ได้แค่ ฉันก็เธอได้หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอ
เฮ้ยพี่ซีใส่สุดมาก
อยากจะขอให้พ่อชี้ฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช่ว่าซื้อให้ฟ้าได้ได้ไหมไม่อยากได้คอนโดไม่ได้แค่ ฟ้ารักพอ
โอ้ โห เราคิดว่าถ้าเราไปอยู่ในสตูเนาะคือเราเต้นยับเลยนะ เพราะมันสนุกมากจริงๆ เสน่ห์ล้นเหลือคือสองคนนี้เอาอยู่ ใครจ้างสองคนนี้ไปโชว์ด้วยกันนะ เราว่าเพลินเพลินมากๆเลย <laughs> สนุก
No, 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 my darling. No, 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 no.
โอ้ อันนี้คือเกินจินตนาการ no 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 คือแบบ มันนึกถึงอะไรอ่ะ มันนึกถึงศิลปินที่แบบเป็น international artist อะที่แบบ ไล่สเกลแบบนี้ได้ no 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 คือแบบ เธอมันเลิศจริงๆ badmixy ในเพลง original มันมีโน้ตนี้ปะรู้สึกเหมือนไม่มีนะใช่ไหม เออเหมือนไม่มีนะนี่คือทำได้ดีมากแล้วเหมือนกับ โหฉันไม่เซอร์ไพรส์กับ skill ของเธอเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเธอเก่งอะ เธอเก่งได้มากกว่านี้อีกอะเธอเก่งแบบตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ badmixy นี่คือให้เป็น number one สำหรับ LGBT performer ที่เป็น artist นะที่เป็นแบบแนว singer เนี่ยคือถือว่าเก่งเก่งจัดเก่งจัดจัดเลยแล้วแต่งเพลงเองด้วยโอ้โหคือ เพลงนี้มันเป็น T-pop แบบโดยสมบูรณ์จริงๆอะ T-pop จริงๆอะเราว่า กระเทยทั้งโลกต้องเต้นเพลงนี้เป็นเพลงชาตินะแทน I Will Survive ได้ละเพลงเนี้ยดี
No no no
คือเสน่ห์ล้นเหลือมากแต่ต้นจนจบนะเรารู้สึกว่าเรา ถ้าเราจำไม่ผิดนะเราชมไม่ขาดปากเลยทั้ง badmixy แล้วก็พี่ซีสองคนนี้คือเคมีเข้ากันมากความสนุกมันล้นมันแบบ มันอิ่มมันล้นอยู่เต็มอก <laughs> ใช่ อะไรนะมีมนี้คืออะไรนะ ความสุขมันจุกมันล้นอยู่เต็มอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออเราถือว่าอันนี้คือแบบมีความสุขมากดูแล้วมีความสุขมาก badmixy คือเก่งมากจริงๆเก่งมากเราให้เป็น number one เลย สนุกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรา recap คลิปไหนนะก็แนะนำกันเข้ามาได้คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้หรือว่าจะมาแบบ จะมาตอบในตอนที่เราไลฟ์ก็ได้นะเออแล้วแต่เลยเราก็ ยินดีที่จะทำ recap ต่อๆไปถ้าเกิดเขาไม่ว่าซะก่อนนะเออ